สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
บุ๋มปนัดดาขอบคุณทนายประมาณช่วยเคลียร์เรื่องซาร่า
อิ้งค์ วรันธรทำหนุ่มตีอกหักเพราะชอบหนุ่มเข้ม
นาโอมิแคมเบลมอบชุด พี พี อี สร้างชื่อให้กับพิพิธภัณฑ์
เฮฮาบอยแบนด์จีน หุ่น plus size Produce Pandas สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงของ Entertainment Day ครับ วันนี้อยู่กับโบ๊ทและก็ภาพแพรครับ
ใช่แล้วค่ะ รับชมพวกเราได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Insight เอช ดี True for You แล้วก็
อืม
True ไอ ดีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
ข่าวของเราวันนี้ก็เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่นี้ก่อน
อืม ครับ
คุณนาตาลีแล้วก็คุณฟลุกนั่นเอง เพราะว่าล่าสุดได้ประกาศข่าวดี ตอนนี้คุณนาตาลีตั้งท้องแล้วล่ะค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคู่รักอย่างคุณนาตาลีเจียรวนนท์ค่ะ แล้วก็คุณฟลุ๊กเกริกพล ที่มีพิธีมั่นแล้วก็มงคลสม มงคลสมรสไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ถึงแม้ว่าพิธีฉลองวิวาห์อาจจะยังไม่ได้จัดขึ้น แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ทั้งสองกำลังมีทายาทอยู่ในครรภ์ของฝ่ายหญิงแล้ว โดยใน ไอ จี ของคุณนาตาลีค่ะก็ได้โพสต์รูปคู่กับสามีอย่างคุณฟลุ๊กนะคะ พร้อมกับถือภาพทารกที่อยู่ในท้อง แล้วก็เขียนข้อความค่ะว่า happiness is on the way หนูน้อยมาแล้วค่ะ งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็เข้าไปแสดงความยินดีกันเพียบเลย ส่วนจะเป็นเพศอะไรนั้นนะคะ คงต้องรอให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ป้ายแดงเนี่ยออกมาบอกด้วยตัวเองค่ะ
ด้านของคู่ Apple ศรีเสงี่ยนและก็ฟลุกจิระครับก็ไม่น้อยหน้าครับล่าสุด Apple กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองที่มีอายุครรภ์ประมาณ สาม เดือน แต่งานนี้ครับคุณแม่ก็มีอาการแพ้ท้องหนักเอาการเลย โดยเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ข้อความว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นอีกแล้วรักที่สุดช่วงนี้แม่แพ้ท้องอย่างหนัก ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เงียบมา สาม เดือนแล้วนะงับ ถึงตอนนี้จะยังคงแพ้ไม่หายแต่มีความสุขมาก ยินดีทั้งสองครอบครัวเลยนะครับ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะอามาต่อกันที่เรื่องราวของคดีความกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ คดีความของคุณซาร่านั่นเองก็มีข่าวออกมาว่าเธอเนี่ยเตรียมที่จะฟ้องคนดังประมาณสักห้าคนและหนึ่งในนั้นก็คือมีพี่บุ๋มด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะ ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยว่าพี่บุ๋มไม่โดนฟ้องนะจ๊ะ และมีข่าวออกมานะคะว่าพิธีกรมากความสามารถคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยโดนนางแบบดังอย่างคุณซาร่าคาซิงกินี่เนี่ยเตรียมจะฟ้อง หลังจากที่ไปเป็นพิธีกรในรายการหนึ่งค่ะทำเอาคุณบุ๋มเนี่ยถึงกับงงสุดๆไปเลย แต่ว่าล่าสุดนะคะทนายส่วนตัวของคุณซาร่าก็ได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าไม่ได้ฟ้องเจ้าตัวแต่อย่างใดล่าสุดพี่บุ๋มก็เลยออกมาเผยความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณซาร่าเนี่ยไม่ได้ฟ้อง โดยบอกว่าถ้าอีกฝ่ายจะฟ้องจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ว่าทางที่ดีก็ไม่อยากให้ฟ้องค่ะ เพราะว่าการไปศาลแต่ละครั้งมันใช้เวลาไม่น้อยเลย
ทนายประมาณออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ฟ้องบุ๋มจะฟ้องได้ยังไงในเมื่อแบบบุ๋มทำหน้าที่พิธีกรเท่านั้นมันเป็นสิทธิ์ของแขกรับเชิญเท่านั้นที่จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้อย่าฟ้องเลย ไปศาลมันใช้เวลานาน <laughs> บุ๋มเชื่อว่าบุ๋มทำงานด้วยใจอะว่าเออการสัมภาษณ์แขกเนี่ย ถ้าแขกยิ่งออกหลายรายการแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราไปสัมภาษณ์ซ้ำๆๆๆผมว่าคนดูก็เบื่อเองอะ โดยเฉพาะประเด็นที่ร้อนอยู่แล้วดังนั้นเรามองดีกว่าว่าคนดูจะได้อะไรคนดูอยากรู้อะไรบุ๋มก็จะถามตรงเออก็ถามแทนอย่างเงี้ยก็คุณหรือคุณไม่อยากรู้ถูกไหมบุ๋มก็ถามแทนจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตอบได้หรือไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะตอบแต่ถามว่าถ้าเกิดตอนณวันนั้นซาร่าจะฟ้องจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก็คงเป็นคดีแรกที่แขกรับเชิญฟ้องพิธีกร <laughs> ปกติจะเป็นแบบคู่กรณีของแขกที่จะฟ้องพิธีกรมากกว่าแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นการพูดถึงบุ๋มในกรณีที่เอ่ออาจจะถามแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วบุ๋มว่าคำถามบางคนแรงกว่าบุ๋มอีกนะอย่างเช่นเธอท้องสองอีกหรือเปล่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสองท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบุ๋มแบบพอบุ๋มไปฟังคำถามของคนอื่นวู้แรงกว่าเราอีก <laughs>
จริงๆแล้วถ้าโดนก็คือไม่ได้โดนแม่คนเดียวแน่นอนต้องมี
ควรจะพ่วงคนอื่นด้วยนะคะทุกๆรายการอย่าพ่วงดิฉันคนเดียวเออ
อ่ะแต่ทางที่ดีก็คือไม่พ่วงใครเลยจะดีกว่าเนาะ
ใช่ แต่ที่เธอบอกไม่ฟ้องใครเลยก็ดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะมาที่หนึ่งเรื่องที่น่ายินดีนะสำหรับพี่แจ็คเชิญยิ้มเราก็ทราบกันดีว่าเขาเนี่ยป่วยเป็นโรควัณโรคปอดมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วล่าสุดเห็นว่าดีขึ้นกว่า
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับ หลังป่วยและรักษาตัวจากอาการป่วยวัณโรคปอดครับมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดครับแจ็คเชิญยิ้มก็ได้อัปเดตอัปเดตอาการป่วยว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นมากแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถช่วยเหลือตัวเองและก็ดูแลตัวเองได้เยอะขึ้นเมื่อเทียบกับแต่ก่อนแต่ก็ยังคงต้องไปพบหมอตามนัดอยู่นะครับส่วนคืบหน้าการผ่าตัดไตของแฟนสาวอย่างคุณหญิงอภิสราก็รอให้ร่างกายของอีกฝ่ายแข็งแรงก่อนครับ
เรารักษาตัวมาประมาณสัก ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าตามเกณฑ์แล้วเนี่ยมันควรจะหายแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เชื้อมันดื้อยา ก็เลยต้องปรับยาไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่แต่ก็ดีขึ้นน่าจะเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับผมรอแค่น้ำหนักขึ้น แล้วก็รอแค่คุณหมอบอกให้หยุดยาแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะอืม
ถามถึงพี่หญิงนิดนึงในเรื่องของอาการไตเนาะตอนนี้เตรียมผ่าหรือยังครับพี่แจ็ค
ตอนนี้หญิงอยู่ในขั้นตอนของการเขาเรียกว่าทำเรื่องเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วก็ เขาเรียกว่าส่งเรื่องส่ง ปัสสาวะไปตรวจให้เรียบร้อยแล้วก็คนที่จะแลกไตให้ไตกับหญิงก็คือน้องชายเขาก็คือทั้งคู่ต้องต้องผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่เขาเตรียมเอาไว้ร่างกายที่ต้องแข็งแรงด้วย
เบื้องต้นก็คือของพี่หญิงเนี่ยคือทำร่างกายให้แข็งแรงไว้ก่อน่
อืม ใช ใช่ใช่
เพื่อรอความพร้อมใช่ไหมครับพี่แจ็ค
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าการผ่าตัดมันต้องร่างกายแข็งแรงแล้วก็พร้อมจริงๆแล้วก็คนป่วยด้วยถ้ายิ่งไม่พร้อมเข้าไปใหญ่อยู่ในห้องผ่าตัด อาจจะมี การผ่าตัดแล้วก็มีแผลมีความบาดมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่แข็งแรงจริงๆอ่ะคุณหมอก็จะยังไม่ยังไม่ปล่อยให้ให้มีการผ่าตัดอย่างแน่นอนเพราะนั้นแล้วเราก็ต้องรอให้พร้อมจริงๆก็ต้องใจเย็นๆกันไปก่อน
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่แจ็คแล้วก็พี่หญิงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่นาโอมิแคมเบลกันบ้างนะคะ หลายคนอาจจะ จำภาพจำของเธอติดตาได้จากการที่เธอเนี่ยใส่ชุดมิดชิดไปที่สนามบินแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินนะคะ ล่าสุดชุดนั้นของเธอเนี่ยโดนพิพิธภัณฑ์มาติดต่อให้ไปจัดแสดงแล้วค่ะ คือปิดหน้าปิดตาปิดไปหมดเลยนะ ถ้ายังจำกันได้นะคะ
ครับ
นาโอมิแคมเบลซูเปอร์โมเดลรุ่นใหญ่วัย สี่สิบเก้า ปี เคยปรากฏตัวในชุด hazmat suit ค่ะ หรือว่าชุดสูทป้องกันไวรัสที่ปิดมิดชิดมาก ไม่นับรวมทั้งแมสนะคะ ถุงมือแล้วก็แว่นตาครบครันเลยทีเดียวที่สนามบินแห่งหนึ่งใน แอล เอ จนเป็นที่มาให้หลายคนเนี่ยกลับมาพูดถึงนิสัยรักความสะอาดแบบสุดๆของเธอคนนี้กันอีกครั้งค่ะ รวมทั้งภาพนี้ของนาโอมิแคมเบลเองนะคะยังส่งผลส่งอิทธิพลให้หลายคนที่ได้เห็นเนี่ยตระหนักแล้วก็กระตือรือร้นที่จะป้องกันตัวเองจากไวรัสร้ายแล้วก็สารพิษอันตรายในชีวิตประจำวันกันด้วยค่ะ จากเดิมที่มักมองกันนะคะว่านี่ถือเป็นพฤติกรรมรักสะอาดที่อาจจะดูโอเวอร์ไปสักนิดหนึ่ง
ล่าสุดครับเธอก็เปิดเผยว่าได้รับการติดต่อจากพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งให้ขอชุด Hazmat Suit ของเธอไปจัดแสดงสักชุดหนึ่งโดยถึงแม้ว่านางแบบรุ่นใหญ่คนดังจะไม่เปิดเผยว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ไหนติดต่อมาครับแต่เธอก็บอกว่าชุดนี้ก็ได้รับการร้องขอเป็นชุดที่เธอเนี่ยเคยนำมาสวมใส่จริงๆรวมถึงมีการร้องขอเสื้อคลุมเบอร์เบอรี่ที่เธอมักใช้สวมทับอีกต่างหากซึ่งทุกคำร้องขอที่ว่ามาเธอก็ตอบตกลง say yes เป็นที่เรียบร้อยครับส่วนจะเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งไหนคงต้องรอติดตามกันนะครับ
จำได้เลยว่ามีคลิปออกมาด้วยนะคะไม่ใช่แค่ใส่
ครับ
พี พี อี ขนาดนั้นแต่พอเธอนั่งปุ๊บ
อืมอืม
เธอพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเช็ดทุกสิ่งอย่างไปหมดเลย
สเปรย์ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ไวรัสระบาด การทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองที่ดี
อืม ใช่ เป็นตัวอย่างที่ดีนะผมว่านะครับผมอ่ะมาที่อีกหนึ่งคนดีกว่าสำหรับคิมคาร์ดาเชียนฮะเราก็ทราบกันดีว่าเธอเนี่ยมีคน
ใช่แล้วค่ะ
follow ใน ไอ จี กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน followers นะฮะ และเชื่อไหมครับว่าเวลาเธอลงโฆษณาที หนึ่ง ตัวเธอได้เงินมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยนะครับ ยืนยงมายาวนานฮะเกือบ สอง ทศวรรษหรือว่า ยี่สิบ ปีแล้วสำหรับ Reality Keeping Up with the Kardashians ครับ การติดตามชีวิตครอบครัว Kardashian ซึ่งอย่างที่หลายคนทราบว่านี่คือผลงานสร้างชื่อและทำเงินอย่างมหาศาลให้กับสมาชิกครอบครัวนี้ หนึ่งในนั้นก็คือคิม Kardashian ครับ ลูกสาวคนกลางในบรรดาลูกสาว สามใบเถาของคริสเจนเนอร์ซึ่งประกอบไปด้วยคอร์ตนีย์คิมและก็โคลอี Kardashian ครับตามข่าวบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคิมคาร์ดาเชียนเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบ นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ครอบครองทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ หากคำนวณจากค่าเหนื่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เธอจะได้รับจากเรียลิตี้รายการนี้ที่กำลังจะปิดฉากลงในปีหน้า เธอได้รับซีซั่นละ หก ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเลยครับ
อือหือแต่ว่าล่าสุดนะคะ ทางคิมคาร์เดเชียนค่ะก็บอกว่าค่าเหนื่อยจากรายการนี้ เธอโพสต์ ไอ จี เพียงไม่กี่โพสต์เนี่ยก็ได้มากกว่าแล้ว ซึ่งจากตรงนี้นะคะก็คงไม่น่าแปลกค่ะ เพราะว่าปัจจุบันคิมคาร์เดเชียนนั้นมีผู้ติดตามทาง ไอ จี กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน followers และเธอนะคะติด หนึ่งใน ห้า รับทรัพย์จากสปอนเซอร์ต่อ หนึ่ง โพสต์ทาง ไอ จี มากที่สุดค่ะ ตัวเลขเน็ตๆที่คิมคาร์เดเชียนนะคะได้รับต่อ หนึ่ง โพสต์ที่มีสปอนเซอร์ทาง ไอ จี ก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ค่ะ หรือกว่า ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาท แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลยด้วย
เป็นไง หนึ่งโพสต์ ยี่สิบหกจุดห้าล้าน
ก็ไม่แปลกใจที่ว่าปีหน้าจะเป็นซีซั่นสุดท้าย เพราะว่าแค่หนึ่งโพสต์ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
นอนโพสต์ ไอจีเฉยๆ
จริง
ก็ได้เงินแล้ว
เอาเอารูปมาแล้วก็โพสต์ โพสต์ โพสต์ ของเรา ยี่สิบหก บาท ยังไม่มีคนจ้างเลยอ่ะ
<laughs> คุณก็ทำไมอาภัพขนาดนั้นไม่เอาสิ อ่ะ
<laughs> ครับผม
มากันที่แก๊งนี้กันบ้างดีกว่า ต้องเรียกว่าเป็นแก๊งอมตะ เป็นสาวสวยที่แม้วัยจะเลยเลขสี่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงสวยอะไรขนาดนี้อยู่ กับแก๊งของซูชิและเพื่อนๆนั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นแก๊งนางเอกไต้หวันวัยเลยเลขสี่นะ ที่โอ้โห ทั้งสวยแจ่มแล้วก็ยังโด่งดังไม่แพ้สมัยสาวๆกันเลยนะคะสำหรับสามสาวซูชิค่ะนางเอกเซ็กซี่วัย สี่สิบสี่ ปี แล้วก็ยังมีหลินซินหยูนะคะ จากซีรีส์องค์หญิงกำมะลอ นี่วัย สี่สิบสี่ ปีเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างจินหัวในวัย สี่สิบสอง ปีค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ ทางซูชิเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพสามทหารเสือสุดสวยแก๊งนี้ลง ไอ จี จนเรียกยอดกดไลค์กด love ได้มากมายเลยทีเดียว จากลุคที่ยังดูสวยใสไม่เปลี่ยนค่ะ แม้ว่าในภาพเนี่ยอาจจะดูแสงสว่างไม่เพียงพอ แต่ก็ไม่อาจบดบังลุคที่ยังดูดีไม่เปลี่ยนของทั้งสามคนได้เลยนะคะ โดยจากโพสต์นี้นะคะซูชิก็เขียนแคปชั่นประกอบภาพเอาไว้ด้วยค่ะ ว่าเวลาคนเราโดดเดี่ยวก็อาจจะรู้สึกเหงาได้ง่ายๆ ซึ่งงานนี้นะคะทางหยางจินหัวค่ะ ก็คอมเมนต์ตอบกลับมาทันทีเลยว่าคิดถึงแล้วเนี่ย
อืมตามข่าวครับบอกว่าซูชินั้นพักอยู่ที่ไต้หวันบ้านเกิดตั้งแต่ต้นปีครับขณะที่ฝงเต๋อหลุนฮะสามีผู้กำกับต้องไปทำงานที่ฮ่องกงแต่ถึงอย่างนั้นครับในโอกาสสุดพิเศษฝ่ายชายก็จะลัดฟ้ามาฉลองกับซูชิอย่างพร้อมหน้าอย่างที่เห็นกันในจากโพสต์เมื่อเดือนสิงหาคมครับที่ฝงเต๋อหลุนเนี่ยได้ฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบหก ปีพร้อมด้วยเมนูพิเศษของไต้หวันที่ซูชิเนี่ยจัดเตรียมไว้รอโดยเฉพาะครับ
นี่แหละคือที่มาของคำว่ากาลเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ใช่ ถ้าเทียบของไทยนี่สามหนุ่มสามมุมพอได้ไหมแบบวัยนั้นอะไรเงี้ย
โอ้โห จริงๆแล้วอ่ะ เรายังทันพวกเขาอยู่นะ เพราะว่าองค์หญิงกำมะลอเนี่ยติดมาก
<laughs> ครับผม
ซูชิก็คือดังด้วย แล้วตอนนั้นคือชอบทั้งสามคนเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็อยากจะสวยเหมือนพี่ๆทั้งสามคนจังเลยค่ะ
ได้อยู่แล้วเธอนี่ได้ได้ไปถึง่สี่ห้าสิบเธอก็ยังสวยอยู่เชื่อเราเลยนะครับผมอ่ะช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับอิ้งค์วรันธรเขาทำผมอกหักเขาบอกเขาไม่ชอบหนุ่มตี๋ครับผม
นี สาธุจ้ะ
อ่ะกลับมาอยู่กันต่อนะสำหรับอิ้งค์วรันธรครับหลังจากที่เธอเผยสเปคออกไปก็ทำให้ ไอ จี ของเธอเนี่ยเรียกว่าถล่มเลยเลยครับ อ่าไดเรกมาเพียบเลยฮะเรียกได้ว่า ไอ จี แทบแตกกันเลยครับสำหรับนักร้องสาวอิ้งค์วรันธรหลังจากที่เจ้าตัวได้บอกสเปคของตนเองว่าชอบหนุ่มเข้มๆไม่ชอบหนุ่มขาวตี๋ทำให้คนไดเรก ไอ จี มาเพียบเลยครับก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยตกใจและบอกว่ารู้สึกขำๆเพราะมีคนเอาไปทำมีมใน Facebook ด้วยส่วนตัวมองว่าหนุ่มขาวตี๋ก็น่ารักดีจริงๆแล้วไม่มีสเปคตายตัวถ้าคุยกันแล้วถูกคอไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็โอเค
กลัวน้องพูดคำไหนที่แบบ ตอนแรกอิงอิงแบบไม่เห็นว่าเป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบเล่นกันเป็นมีมในในใน Facebook อะไรเงี้ยไม่เห็นตอนแรก แล้วก็เหมือนเริ่มมีแฟนคลับทักมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบมีแท็กแบบว่าเป็นโค้ดข้อความอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คนแบบ direct มาแบบผมเข้มนะคะผมไม่ขาวตี๋นะคะอะไรเงี้ยเยอะมากเราก็แบบตกใจแล้วก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่ได้รับสมัครแฟนนะคะอะไรเงี้ยคือแบบขำมากแต่ก็เหมือนเป็นการแซวๆกันมากกว่าสเปคจริงๆเอาพูดตรงๆเลยไม่ได้แบบเป็นคนมีสเปคว่าแบบจะต้องเป็นแบบคนแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะคือถ้าคุยกันแล้วแบบคลิกถูกคออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์มันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเราก็โอเคค่ะขาวตี๋ก็จริง ๆ ก็น่ารักดีนะคะ <laughs> ไม่ต้องเครียดกันค่ะ เวลาแบบเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็คือเหมือนมีถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองแปะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบขำๆกันมากๆ แต่คือเชื่อว่าทุกคนแบบสนุกกันแหละ ไม่ได้อะไรก็ก็ดีใจที่ทุกคนสนุกสนานค่ะ
โชคดีที่ผมเป็นคนเข้ม <laughs> อย่าไปอย่าเข้มเลย
ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้คุณก็จะไปเอาปากกา marker สีดำมาวาดหนวดวาดเคราอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็เซลฟี่ตัวเองส่งไปให้น้องอิง
อ่าผมจะไปเขาเรียกอะไรไปอาบแดดด้วยไปอาบแดดด้วย <laughs> ครับผม
แหมคุณก็อ่ะมากันที่เรื่องราวของน้องมินนี่นะคะหรือว่ามิลลี่ที่เรารู้จักกันดีดีกว่าอายุแค่สิบเจ็ดปีเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหนื่อยไหมคะ
โยนคำถามเหรอ
โยนคำถามให้เธอเพราะว่าเธอจะต้องตอบออกมาอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะคะแต่ว่าต้องเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยซึ่งก็ต้องสตรองมากเลยนะสำหรับนักร้องแรปเปอร์สาวอายุน้อยวัยสิบเจ็ดปีค่ะมิลลิหรือว่ามินนี่นดุภานั่นเองซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำให้เครียดไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ว่าก็ชอบนะคะแล้วก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดทั้งสองอย่างโดยเฉพาะการเรียนโชคดีที่อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจกับสิ่งที่ตนเป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
เออ
ตุเย่วาตานาเบะไอโกะค่ะ
เหมือนเดิม
<laughs> ต้องพอดีว่าต้องเรียนไปด้วยค่ะ
เออ
ก็เลยค่อนข้างเครียดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าไหวอยู่ค่ะสู้ตาย
เออ อืมอืมครับกับการเรียนกับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจารย์เข้าใจไหมครับมิลลี
<laughs> อาจารย์น่ารักมากค่ะตอนนี้ให้อาจารย์คุยกับผู้จัดการเลย
อืม อืม
ให้เขาสนิทกัน แล้วเราก็
เออ
มีงานมีเรียนเมื่อไหร่ก็บอกนะคะอะไรเงี้ย
อืมอืมกับการแบ่งเวลาบริหารเวลาของเราในเรื่องของการเรียนด้วยทำงานไปด้วยแบ่งเวลายังไงครับมิลลีตรงนี้
ต้องเอายังไงก็ได้ให้รอดค่ะ
อืม
<laughs> ลอกได้ก็ลอก อุ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ตอนเรียนเราก็เรียนค่ะแต่ว่า
อา อืม
พอหลังเลิกเรียนเราก็บุ๊กว่าไปทำงานเลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นเวลาเราคุยงานเราก็จะแบบคุยกับเพื่อนแบบโอเค
อืม
ตอนนี้เพื่อนน่ารักมากเพื่อนเข้าใจค่ะไม่ท้อเหนื่อยแค่อยากหลับตาสักพักหนึ่ง
อืม อืม
<laughs> และลืมตาใหม่สู้
เออๆกับซิงเกิลใหม่จะได้ฟังกันช่วงไหนยังไงครับเร็วๆนี้ไหม
<laughs> อาอาจจะเป็นสักช่วงต้นปีหน้าค่ะ
มิลลี
ไม่แน่ใจให้เพลงให้เพลงสุดปังได้ทำงานอีกนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่นานนะ อืมๆ
น้องปังมากปังเหมือนชื่อเพลงของน้องเลยเห็นล่าสุดนี่ได้ไปออกรายการที่เกาหลีนะอืมสุดยอดมากเลยอะ
อืม ใช่ อ๋อเหรอ เรียกว่าสุดปังจริงๆนะครับผมอามาที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างสำหรับมินโฮ
ใช่ค่ะ
ชายนี่ครับเห็นว่ากำลัง รับใช้ชาติอยู่และที่สำคัญคือไม่ยอมใช้วันหยุดพักผ่อนตามสิทธิ์ด้วยจะใช้ชาติจนครบเลยเลยครับ รับใช้ชาติจนครบนะฮะมินโฮครับสมาชิกหนุ่มแห่งวงชายนี่ครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ในขณะนี้ได้ตัดสินใจที่จะไม่ใช้วันหยุดพักผ่อนตามสิทธิ์ของทหารเป็นจำนวน ยี่สิบ วันแต่จะทำหน้าที่เป็นทหารในกรมทหารต่อไปจนถึงวันปลดประจำการอย่างเป็นทางการครับซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้โดยการตัดสินใจทำหน้าที่รับใช้ชาติต่อไปของมินโฮ ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากจากกองทัพเกาหลีครับ
ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ ทางกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ก็ได้อนุโลมให้พลทหารที่ใกล้ปลดประจำการ สามารถใช้สิทธิ์ลาพักร้อนได้ และไม่จำเป็นต้องกลับมารายงานตัวที่กรมทหารอีกค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่ามินโฮนะคะไม่ขอใช้สิทธิ์ดังกล่าว เพื่อที่จะทำหน้าที่ต่อไปจนปลดประจำการตามกำหนดจริงๆค่ะโดยมินโฮนะคะหวังว่าการกระทำของเขาจะทำให้เพื่อนพลทหารทำหน้าที่รับใช้ชาติต่อไป แทนที่จะใช้สิทธิ์ลาพักร้อนก่อนที่จะปลดประจำการเพียงแค่ไม่กี่วันค่ะ
มินโฮครับได้รับเสียงชื่นชมจากผู้บังคับบัญชาอย่างมากในเรื่องของการฝึกซ้อมวิชาทหารอย่างตั้งใจตั้งแต่เข้ากรมทหารเป็นต้นมาครับซึ่งการตัดสินใจไม่ขอใช้สิทธิ์ลาพักร้อนเพื่อทำหน้าที่รับใช้ชาติต่อไปของมินโฮก็ได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชาทหารบกของเกาหลีใต้โดยตรงด้วยครับ
แฟนคลับเนี่ยเป็นปลื้มกันแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ อดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะ
ใช่แล้วอีกแป๊บหนึ่งก็ปลดประจำการออกมาแล้วอ่ะมากันที่บอยแบนด์กันบ้างดีกว่า
ครับ
ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงบอยแบนด์เนี่ยก็จะนึกถึงแบบว่าผู้ชายกล้ามล่ำหุ่นดี แต่ว่างานนี้เป็นบอยแบนด์ของทางฝั่งจีนที่จะฉีกกฎทุกอย่างออกไปเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นบอยแบนด์ plus size นั่นเองค่ะ
เออน่ารักอ่ะ
น
อืมี่
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบอยแบนด์น้องใหม่นะคะ โดดเด่นด้วยลุคหนุ่มหุ่น plus size เจ้าเนื้อค่ะไม่ผอมเพรียว แล้วก็เน้นลุคแบบว่ารูปลักษณ์ที่โดดเด่น ผ่านเสื้อผ้าหน้าผมที่แสนสะดุดตานะคะ แน่นอนเราก็ต้องพูดถึง ห้า หนุ่มจีน แห่งวง Produce Pandas ค่ะ
ที่มาของ Produce Panda นะครับก็ทางต้นสังกัดปลุกปั้นบอกว่าคัดจากหนุ่มๆหุ่น plus size อายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ปีครับ เพราะหวังว่าจะสร้างความแตกต่างให้กับวงการเพลงที่บอยแบนด์นั้นมักจะปรากฏตัวในลุคที่โดดเด่นไม่ต่างจากนายแบบ แต่ทางค่ายต้องการเสิร์ฟความบันเทิงจากบอยแบนด์หุ่นเจ้าเนื้อที่จับต้องได้
หวังให้ผู้ชมนะคะได้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีรูปลักษณ์หน้าตาธรรมดาและรูปร่างที่ไม่ได้ผอมเพรียว แต่ว่าทุกคนก็สามารถตามฝันที่จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของวง Produce Pandas นะคะที่มาพร้อมกับ Image ที่สดใส เพื่อสร้างความสุขสนุกตื่นเต้นให้กับผู้ชม โดย ห้า หนุ่มวงนี้นะคะเพิ่งจะเดบิวต์กับเพลงลาลาลาที่เราได้ฟังกันไปเมื่อกี้ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
หมดเวลาแล้วฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ครับได้ทางนี้เลยนะฮะ True Visions นี่เลย ไลน์ แอดหรือว่า คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็แฟนเพจด้วย True Insight เอช ดี และ YouTube Channel อย่าง True Visions Official Subscribe กันได้ครับ
แนะนำติดชมรายการกันเข้ามาได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้หมดเวลาครับขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ